ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ได้เงินเดือนมาเท่าไหร่ก็จ่ายหนี้จนหมด จนไม่แน่ใจว่านี่เงินเดือนหรือเงินทอน อยากมีเงินก้อนไปลงทุน หรือไปต่อยอดทางธุรกิจ ก็ติดที่ธนาคารไม่ปล่อยกู้ หรือมีดอกเบี้ยที่สูงมากเกินไป ต้องทำยังไงดี จากกระแสของการซื้อคอนโด เพื่อปิดหนี้และมีเงินก้อนไปต่อยอดทางธุรกิจเพื่อให้มีรายได้เพิ่ม มีความเสี่ยงที่ต่ำ ผ่อนสบายมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงให้ก่อน เพื่อเตรียมความพร้อม รับเงินก้อนที่มีดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า และผ่อนถูกมากกว่า ดังนั้นจึงหมดปัญหาเรื่องเงินเดือนไม่พอใช้เพราะเอาไปจ่ายหนี้จนหมด จึงเหลือเงินก้อนเพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจ หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง โดยที่เราไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะเรารวมยอดหนี้เป็นก้อนเดียว เพื่อให้ผ่อนได้ง่ายกว่า สบายกว่า ดอกเบี้ยต่ำกว่า ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ฝากกดหัวใจ และกดติดตามโรสไว้ด้วยนะคะ